รักษา ในการฝังเข็มอันนี้รอฝังเข็ม เจ็บมองใดก็อันฝังมองนั้นเข็ม ฝังเข็ม อยู่ที่ศาลาประชาคมดอนทอย เอายังบ่ฝังติ
ก็ได้น้ำ
เขาได้ได้คิวบ่
ยังเลยหั่นดิ
คิวที่เท่าไหร่เจ้า
สามสิบห้า
สามสิบห้า
เอาให้ฮ้อนอยู่แต่เนี่ยนี่นะ
คิวที่สามสิบห้า
คือไฟใหม่ มาช้าแม่
มาก่อนหมู่เอาคิวแรกนะ <laughs> บ่คิวต่อไปนะคิวสิบห้า คิวสิบห้า
เจ็บขาเจ็บแข้งเป็น
บ่บ่ได้เจ็บเจ็บหัว
เจ็บ
ว่าความว่าความดันต่ำบ่แม่นพอดีว่าซั่น
เออ
แต่มันหาเจ็บหัวไมเกรนบ่บ่แม่นบ่แม่น
เจ็บหลายเนาะ เจ็บหัวขึ้นหลายคนคนขึ้นหลาย
บ่ฮอดตอนบ่ายมันสิเจ็บโลด
เออเจ็บหัวดิบเลยเป่าเลยเป่า
บ่
เอาหัวดิบ
เป่าแล้วไผ
นกมันเป่าเก่ง
เป่าขับแปะ
ว่ามันนกมันก็เป่า
เป่า
ทางเข็มนี่เฮ้ยมันเศร้าได้
ก็มันมันเป่าไปเบิดแขก
เออหั้นแหละหั้นแหละเพิ่นว่าว่าอันฝังเข็มแล้วคนคนฟังนะ
เศร้าเศร้า
เจ็บหัวดิบมันเป่าติดเจ้าเลย
เออ ตอนบ่ายมาสิเจ็บ
มันตอนบ้านเจ็บเลยหัวดิบ
อืม เจ็บหัวดิบบ่
เจ็บหัวดิบ
มันจะเข้าเขาลุงอุ่นเนาะครับอันลุงอุ่นหันบักบักคิดเฮียน
เป่าเจ้าเลย
โอ้
คิดว่าคนบก
เด้
มันมาเป่าให้เฮา
มันไผสบายเฮา
เท้าเราเรียกว่าเท้าบัตรแปะ
บ้านเฮาก็มีแต่บักนกนั่นแหละมันเที่ยวให้เฮามันเที่ยวเป่าเฮาเยอะตอนเก็บ
บ่
คนละอย่างบ่เจ็บ
คนก็เซาน้ำมันหลาย
คือกันเนาะ
อันอันนี้หัวหัวดิบเด้อ เจ็บหัวดิบ
โแล้วมันมันเป่าเบิดเป็นหัวดิบเป็นหยังเป็นหยังมันเป่าเบิด
บ่
น้องมัน
อืม วันนี้วันนี้นอนนอนแล้วผัดเช้าได้บัดนี้
เป่าเป่าเป่าแล้วบอกเงินไหน ต้องให้ก็บอก
เจ็บเจ็บอยู่แต่หาเวลานอนมันสิเช้า
มาซื่อๆเขาเอาญาติให้ประมาณหกเจ็ดร้อยแล้วเขาพี่ญาติ
นอนเช้าเลย
มันมันเกี่ยวกับหยังจ้ะวะ
บ่
ฮะ
มันใกล้จะเที่ยงมันเจ็บหัวดิ
บ่ โอ้ตอนเที่ยงมาหาบ่ายบ่ายนี่สิเจ็บ
เออบ่ายสองบ่ายสาม
มันเกลี่ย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 เลือดเขานี่ละเนาะ
โอ้ ฮะ
เยอะนานเยอะ
มันถึงแดดบ่เลยได แดดฮ้อนเนาะเจ็บบ่ มีพวานมาฟังเบิ่งหาฟังเข็มเบิ่งหามหามันเช้า
ฟังดู
ฟังแล้ว
มีแต่ละอย่างมันเป็นครับ
เออฟังฟังเขาไปเกิดเขาเคยมาขังเสือเอามา
เมื่อวานถึงมาถึงบ้าน
อืม
มา
แต่แต่เขาอยู่บ้าน
เอาขัง ฮะ
แต่ถึงบ้าน
สามสิบสี่
ห้าที่หก
ผู้นี้สามสิบห้าบ่
เอาว่าที่ห้า
ผู้ใดสามสิบสี่สามสิบห้าไปเลยสามสิบห้า
ทำที่ได้
สามสิบห้า อันนั้นบ่เพิ่นเพิ่นสิอันเพิ่นสิเมื่อตอนนี้บ่ ตอนสิบเอ็ดนี่บ่
ฮะ
เพิ่นสิเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงนี่บ่
ไผ่
มาเจอ
ก็เลยว่า
คือว่าสามสิบเอ็ด โอ้สิบเอ็ดว่าซั่น
วันนี้
สิบเอ็ดเพิ่นสิไปหม้องอื่นว่าซั่น ที่จริงเพิ่นนัดไว้ฮอดเที่ยงมื้อนี้เพิ่นบ่ฮอดเที่ยง
เลี้ยงวัวเอามา
เอายังงอเจ็บแอวบ่นะฟังแอวเจ็บแอว เจ็บแอวฟังแอว
ไป
ฮะ
ทำ
จักบ่จัก
ไม่ใช่ไปเท่า
แม่นให้มันเฮาแหละจักรู้ไผ
มันเข้าใจไว้
บ่จักเออ รุ่นหลังนี่สิบ่จักดอก คลิปนี้ก็ ให้เบิ่งพอแค่นี้ก่อนนะคะ
พอจะบุญมาทักเนี่ยเห็นไหมมันถามเห็นไหม
ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า